ภาษาเดนมาร์กเรียกว่า Ribe ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า Ribe เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเมือง Ribe มีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ และแล้วเราก็พร้อมออกเดินทางกันแล้วนะจ๊ะ วันนี้อากาศดีมาก หวังว่าไปถึงเมือง Ribe แล้ว มันจะแดดดีแบบนี้ เพราะว่าถ้าแดดขนาดนี้ถ่ายรูปออกมาสวยมากเลย ถ่ายวิดีโอออกมาสวยมากเลย นั่นแหละ เมือง Ribe อยู่ทางตอนใต้ของเดนมาร์ก เป็นเมืองโบราณเมืองเก่าแก่ ที่สุดแห่งหนึ่งของเดนมาร์ก มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย แต่วันนี้ที่เราจะพาไป วิหาร พระวิหาร Ribe เดี๋ยวไปดูกันว่า มันมีความสวยงามขนาดไหนนะจ๊ะ ฮัลโหล ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เมือง Ribe แล้ว เราอยู่ที่พระวิหาร Ribe โอ้ย อากาศหนาวมาก พระวิหาร Ribe เป็นพระวิหารที่เก่าแก่ สร้าง ตั้งแต่ในสมัยยุคกลาง อากาศหนาวมากท่านผู้ชมจ๋า นี่นะจ๊ะข้างหลังนี้เป็นพระวิหาร เดี๋ยวเราจะพาเดินทัวร์รอบๆดู เมืองนี้เป็นเมืองโบราณเมืองเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยยุคกลาง แม่เจ้าหนาวหนาว ตอนแรกไม่ใส่ถุงมือ ต้องใส่ค่ะ เอาไม่อยู่ มาดูความสวยงามของเมืองนี้เนาะ วันนี้โบสถ์เขาปิด ถ้าโบสถ์ไม่ปิดเราก็สามารถขึ้นไปข้างบนได้ ขึ้นไปข้างบน มันจะมี จุดชมวิวเนาะ เสียค่าขึ้น 50 โครน แต่วันนี้มันปิดนะจ๊ะ พาเดินเที่ยว ชมวิวสวยๆ มันมีกลิ่นอายของความแบบว่าเป็นเมืองโบราณอยู่ ที่นี่เขาจะอนุรักษ์ ตึก ที่แบบว่าสมัยเก่าโบราณให้ยังอยู่คงสภาพดีที่สุด นี่เห็นไหม จะเป็นบ้านไม้ สวยงาม ขอเดินไปซอยนี้ก่อนแล้วกัน นี่นะคะเป็นบ้านที่เขายังอนุรักษ์ไว้ให้แบบว่าสภาพ คงเดิม สวยงาม ไม่หลุดฟิล์มเลย
ที่นี่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆ มีเมืองมีแม่น้ำ เป็นเมืองที่น่าอยู่สุดๆ
ส่วนเลนที่เราใช้ถ่ายวิดีโอคลิปนี้นะคะ เป็นเลนของSony E ถึง 18 มม. มันเป็นเลนที่ถ่ายมุมกว้าง ได้แบบว่ามาก เห็นไหมเมื่อกี้เราไปถ่ายโบสถ์มา เห็นแบบว่าถึงถ่ายใกล้ๆเราก็เห็นแบบว่าโบสถ์ได้สุด ได้เต็ม ธรรมชาติสวยงามไปหมดเลย ถ้าหน้าร้อนคงจะเป็นแบบว่า ฮึกลีมาก ขนาดเรามาหน้าหนาวมันยังสวยงามขนาดนี้ อันนี้มันจะเป็นสะพานแบบว่า มี3ทางให้เดิน3แยก ไปทางนี้ แล้วก็แยกมาทางนี้ แล้วก็แยกมาทางนี้เห็น สะพาน3แยก อุ้ยนกเต็มไปหมดเลย เห็นไหม เดี๋ยวจะให้มองมุมนี้ นี่ เป็นมุมสะพานสามแยก น่ามานั่งเล่นพักผ่อนอ่านหนังสือ ชมนกชมไม้ โอ้ย เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายรูปตรงนู้น มีบ้านหลังเล็กๆ เป็นสวนสาธารณะที่แบบว่า มันสวยงาม น่ารักมากๆ เดินต้องระวังลื่นหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีน้ำแข็งนิดหน่อย เป็นครั้งแรกที่ ได้มาเดินแถวนี้ปกติมา จะไปดูแต่โบสถ์ตรงนั้น เนี่ยเขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง สามารถนั่งเล่นนั่งปิกนิกกินข้าว บางคนเขาก็ถ้าหน้าร้อนบางคนเขาก็จะมาแบบว่านั่งเอาของมาทำบาร์บีคิวปิ้งย่างกินกัน เดี๋ยวเดินไปตรงโน้นกันดีกว่า เราไปดูในสวนกัน สวยงามไปหมดเลย เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นท่าเรือกันนะจ๊ะ ที่นี่มันจะมีท่าเรือเล็กๆอยู่ ตัวนี้อันตรายมากนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าใครเจออย่าไปเข้าใกล้นะจ๊ะ มันสามารถจิกฉกเราได้นะจ๊ะ ค่ะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และแล้วเราก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงซัมเมอร์เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันใหม่ ที่นี่ สวยงามมากๆเลยแหละ ช่วงซัมเมอร์เนาะมันจะมี ไปต้นไม้สีเขียวได้เห็นธรรมชาติได้เต็มที่ แล้วก็ จะพามา ทานของกินที่นี่ว่าที่นี่มีอะไรอร่อยเราจะพามาชิมนะจ๊ะ ช่วงซัมเมอร์ วันนี้ไม่มีร้านค้าร้านอาหารเปิด เพราะว่าเขาปิดกันนะจ๊ะ มันเป็นช่วงโควิด นั่นแหละ แต่ไม่แน่ขากลับเราจะพาแวะถ่ายรูปแถวแถวS